สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับสารวัตรเอียด ผู้ต้องขังผิดม หนึ่งหนึ่งสองครับเสียชีวิต จริงกรมราชทัณฑ์แถลงแล้ววันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า กรมราชทัณฑ์ได้ออกเอกสารประชาสัมพันธ์ชี้แจงสื่อมวลชน ต่อกรณีที่มีผู้ต้องขังเสียชีวิตภายหลังจากสื่อได้ติดตามสอบถามถึงกระแสข่าวดังกล่าวจากกรมราชทัณฑ์โดยมีรายละเอียดระบุว่าแถลงข่าวกรมราชทัณฑ์เรื่องผู้ต้องขังเสียชีวิต กรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ห้าแปด เวลาประมาณ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.จากเรือนจำชั่วคราวแขวงนครชัยศรีสังกัดเรือนจำพิเศษกรุงเทพว่า ขอชอปลา ปากรมนะครับวารุณประภานะผู้ต้องขังระหว่าง สอบสวนในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ครับซึ่งได้รับตัวไว้ควบคุมตามหมายขังของศาลทหารกรุงเทพตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าแปด ได้พยายามฆ่าตัวตายด้วยการใช้ผ้าจากเสื้อผู้ต้องขัง ที่ทางเรือนจำ จ่ายให้ตามระเบียบ ผูกคอตัวเองกับลูกกรงห้องขังภายในเรือนจำชั่วคราวแขวงถนน นครชัยศรีนะครับโดยเวรรักษาการกลางคืนในวันดังกล่าวได้ตรวจพบ จึงได้รายงานผู้บังคับบัญชาและ เปิดห้องขังเข้าไปให้การช่วยเหลือในทันทีนะครับ ในเบื้องต้นพบว่าผู้ต้องขังยังไม่เสียชีวิตจึงได้พยายามใช้เครื่องช่วยหายใจและให้การปฐมพยาบาลพร้อมกับนำตัวส่ง ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในทันทีนะครับจนกระทั่งนำตัวส่งถึง ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้รับแจ้งจากแพทย์ ในเวลาต่อมาว่าผู้ต้องขังได้เสียชีวิตแล้วข้อเท็จจริงเบื้องต้นมีดังนี้นะครับ หนึ่งห้องขังที่เรือนจำชั่วคราวไม่ใช่ห้องขังเหมือนเรือนจำปกติทั่วไปนะครับแต่ใช้อาคารที่ทำการของทหารซึ่งมีประตู ทึบ ผนังปูนสีด้านไม่สามารถมองตัวตาจากภายนอกได้นะครับ ต้องเปิดประตูจึงจะมองเห็น ภายในห้องขังมีเครื่องหลับนอนผู้ต้องขังใช้ระบบขังเดี่ยวนะครับผู้ต้องขัง ทั้งหมดไม่มีโอกาสพบกันนะครับ สอง การควบคุมผู้ต้องขังเวลากลางคืนจะมีเวรผลัดละหนึ่งคนคอยเดินตรวจตาซึ่งขณะนี้เรือนจำชั่วคราว มีผู้ต้องขังรวมห้าคนประกอบกับเป็นวันหยุดราชการไม่มีการสอบสวนผู้ต้องขังถูกขังห้องเพียงลำพังครับไม่มีโอกาสพบคู่คดีนะครับแต่มีการเดินตรวจเป็นระยะเท่านั้น คดีที่เป็นคดีสำคัญผู้ต้องขังเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอาจมีปัญหาในการปรับตัวเพราะเพิ่งรับตัวได้ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าห้าแปด นะครับ การเสียชีวิตของผู้ต้องขังในครั้งนี้เป็นการเสียชีวิตในระหว่างการควบคุมของเจ้าพนักงานจึงต้องดำเนินชันสูตรศพ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและส่งศพให้สถาบันนิติเวชนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปทั้งนี้ในส่วนของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวด้วยเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานรายงานผู้บังคับบัญชาต่อไปนะครับ วันเดียวกันพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานะครับ รมว.ยุติธรรมนะครับกล่าวถึงกรณีมีกระแสข่าวว่าพันตำรวจตรีปากรมวรุณประภาผู้ต้องขังคดีความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับฆ่าตัวตายภายในเรือนจำชั่วคราวแขวงถนนนครชัยศรีภายในมณฑลมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดนะครับว่าเบื้องต้นได้รับรายงานจากนายวิทยาสุริยวงศ์นะครับอธิกรมราชทัณฑ์ว่ามีเหตุผู้ต้องขังผูกคอตายในเรือนจำ ซึ่งขณะเกิดเหตุได้มีเจ้าที่ไปพบเห็นจึงเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนผู้ต้องขังจะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับที่โรงพยาบาล อย่างไรก็ตามกรณีดังกล่าว ตนได้สั่งการให้ทางกรมราชทัณฑ์ดำเนินการตามระเบียบ โดยตั้งคณะกรรมการสอบสวนในข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ เรื่องที่เกิดขึ้นอีกทั้งการเสียชีวิตระหว่างการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ ต้องมีการรวมชันสูตรพลิกศพ ตามขั้นตอนกฎหมาย และระเบียบราชทัณฑ์พร้อมทั้ง ให้เร่งรายงานผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการ มายังสำนักงานรัฐมนตรีโดยด่วนนะครับ